ถ้าไม้หนักๆมือหลวมๆเวลาขึ้นมันจะเหวี่ยงๆลงไม้มันจะเหวี่ยงๆ ตีกอล์ฟแบบนี้มันสม่ำเสมอมากเลย ตอนแรกพี่ลิ้มมีการขึ้นไม้เป็นไงฮะมันดูล็อกๆอย่างเงี้ยแบบ control ไงตั้งใจอยากจะขึ้นไม้ให้สวยๆลงไม้ให้ดีๆเน้นๆเกร็งๆเข้ามา ตีไม่สม่ำเสมอเลย เชื่อไหมจริงๆแค่เราเปลี่ยนความรู้สึกจากตรงนั้นน่ะให้เปลี่ยนเป็นให้รู้สึกไม้หนักๆอ่ะมือของเรามันจะหลวมๆมันเหมือนกับเราแกว่งอย่างเงี้ยแปลว่าร่างกายเราใช้จังหวะตีกอล์ฟตอนแรกร่างกายเราใช้กล้ามเนื้อในการควบคุม ร่างกายแต่ละวันไม่เท่ากันนะพี่ลิ้มบางวันนอนเยอะนอนน้อยบางวันแบบวันนี้ไอ้สดชื่นตีดีหรือบางทีวันหมดแรงอาจจะตีดีกว่าก็ได้ <laughs> หลวมกว่าทีนี้ผมก็แบบเวลาจะตีนะให้พี่ลิ้มจับไม้ยืนชิวๆลองแกว่งๆมันให้รู้สึกว่าหัวไม้มันหนักๆความแม่นจะเกิดจาก skill นะความแม่นจะเกิดจากการปาไม้ใส่ลูกกอล์ฟนะ เราจะค่อนข้างเดาๆได้ว่าเราจะเอาไม้เหวี่ยงไปใส่ลูก ความแม่นไม่ได้มาจากแบบเดี๋ยวเราเน้นแขนให้มันโดนตี มันดันเข้าไปยังไงก็ตีไม่ได้แต่ถ้าเหวี่ยงเข้าไปแนวโน้มสม่ำเสมอมาตลอดเลยฮะพี่ดิมลองโชว์อีกทีโชว์อีกทีสบายๆฮะ ให้รู้สึกไม้หนักๆครับใช้โมเมนตัมเต็มอีกแล้วโดนดีตลอดเวลา ไม้หนักแล้วเหวี่ยงเต็ม สบายทุกลูกฮะครับไม้หนักๆแล้วฟาดนุ่มเลยฮะ <laughs> จบวงตัวเอียงสวยสบายเลยฮะ
ก็พอได้แล้ว
พอได้ดีครับ